8 ข้อเท็จจริงที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับประเทศอินเดีย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากรู้เรื่องราวของประเทศอินเดีย ในวันนี้ Full Fill จะมาบอกความจริงที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับประเทศอินเดียกันค่ะ ด้วยประชากรที่มีมากกว่า 1,000 ล้านคน วัดที่มีประมาณ 2 ล้านวัด มัสยิดอีกประมาณ 300,000 แห่ง พระราชวังหลายร้อยที่ ภาษาและภาษาถิ่นที่มีประมาณ 400 ภาษา นอกจากนี้ยังมีเทพธิดาและเทพเจ้าแบบนับไม่ถ้วน แถมยังมีเครื่องเทศที่หลากหลาย ด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้อินเดียเป็นประเทศหนึ่งในเอเชียที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ศาสนาและภาษา แต่สำหรับคนที่อยากรู้จักอินเดียมากขึ้น เรามาดู 8 ความจริงเกี่ยวกับอินเดียที่น่าสนใจกันค่ะ ความจริงข้อแรกนะคะ วัวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอินเดีย วัวนะคะถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาฮินดูในอินเดีย พวกเขาเชื่อว่าวัวแต่ละตัวจะมีเทพเจ้าและเทพธิดาสิงสถิตอยู่ 330 ล้านองค์ และตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมา ก็ได้มีกฎหมายห้ามฆ่าวัว ทำให้การฆ่าวัวเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายใน 18 รัฐของอินเดีย โดยผู้ที่ฝ่าฝืนจะโดนโทษปรับและจำคุก ทำให้อินเดียมีจำนวนวัวมากมาย แม้แต่บนถนนในเมืองที่มีผู้คนพลุกพล่าน ก็จะพบเห็นวัวเป็นจำนวนมาก เดินเตร็ดเตร่ไปมาอย่างอิสระ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมนุษย์รังควาน ความจริงข้อที่ 2 ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ศาสนาที่เป็นทางการของอินเดียก็คือศาสนาฮินดู ซึ่งสาวกมักจะเชี่ยวชาญในการทำสมาธิและสวดมนต์ และคุณรู้ไหมคะว่าศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก จากเอกสารย้อนหลังไปถึง 5,500 ปีก่อนคริสตกาล ศาสนาฮินดูถือเป็นศาสนาที่เก่าแก่และใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก โดยมีประชากรนับถือมากกว่า 1,000 ล้านคน ความจริงข้อที่ 3 ทัชมาฮาลไม่ใช่พระราชวัง ข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่งเกี่ยวกับอินเดียก็คือทัชมาฮาลเป็นสุสาน โดยพระจักรพรรดิซาจาฮานทรงบัญชาการในปีคริสตศักราช 1632 ให้สร้างทัชมาฮาลเพื่อเป็นเกียรติแก่พระมเหสีผู้ล่วงลับไปแล้ว ทัชมาฮาลนะคะเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความงดงามทางสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่ง ข้อเท็จจริงข้อที่ 4 อินเดียเป็นประเทศแรกที่ขุดเพชร อินเดียนะคะถือเป็นแหล่งผลิตเพชรของโลกตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 เป็นเวลาประมาณ 1,000 ปีแล้ว เพชรบริสุทธิ์ถูกพบในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำกฤษณะ ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐอานธรประเทศ ความจริงข้อที่ 5 คนอินเดียเป็นผู้บุกเบิกหลายอย่าง ในฐานะที่เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ชาวอินเดียได้สร้างสิ่งประดิษฐ์และการค้นพบที่สำคัญมากมายให้แก่โลก ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน แต่อย่างน้อยหมากรุกก็เป็นหนึ่งในนั้น โดยกษัตริย์ได้สั่งให้พราหมณ์อินเดียออกแบบเกมเพื่อจะส่งเสริมสติปัญญาของผู้คน เขาจึงได้สร้างเกมหมากรุกขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีการสื่อสารไร้สาย โดยนวัตกรรมนี้ปฏิวัติวิธีที่เราสื่อสาร โดยเซอร์จากาดิชจันทราโบสซึ่งเขาเป็นผู้บุกเบิกในการตรวจสอบออปติกไมโครวิทยุ โดยการสื่อสารด้วยวิทยุไร้สาย ซึ่งช่วยให้บุคคลสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว และส่งข้อมูลในระยะไกล โดยไม่ต้องใช้สายไฟฟ้าหรือสายเคเบิล และจากที่กล่าวมานี้ก็ยังมีเกมบันไดงู การเล่นโยคะ การกลั่นน้ำตาล การทำแชมพู หรือแม้กระทั่งไปรษณีย์ลอยน้ำก็มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียทั้งนั้น ความจริงข้อที่ 6 ไม่ใช่ว่าชาวอินเดียทุกคนจะเป็นมังสวิรัติ อินเดียถือเป็นประเทศที่มีมังสวิรัติมากที่สุดในโลก แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเพียงประมาณ 40% ของประชากรเท่านั้นที่เป็นมังสวิรัติ ชาวอินเดียจำนวนมากกินไก่และปลา แต่มีความจริงข้อเดียวของอินเดียก็คือ คุณจะไม่มีทางพบเนื้อวัวในเมนูอาหารของร้านอาหารใดๆก็ตาม ซึ่งอย่างมากที่สุดคุณก็อาจจะพบเนื้อควายได้บ้าง แต่ก็จะมีเพียงแค่ไม่กี่ที่เท่านั้น ความจริงข้อที่ 7 อินเดียเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษมากเป็นอันดับ2ของโลก คุณรู้หรือไม่ว่าอินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกที่พูดภาษาอังกฤษ เพราะภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักที่ใช้ในประเทศอินเดีย นอกเหนือจากภาษาและภาษาถิ่นที่มากกว่า 400 ภาษา ความจริงข้อที่ 8 อินเดียเป็นสถานที่ที่มีฝนตกชุกที่สุดในโลก โดยเฉพาะหมู่บ้านเมคาลัย ได้รับรางวัลสถิติโลกของกินเนสบุ๊กว่าเป็นสถานที่ที่มีฝนตกชุกที่สุดในโลก โดยมีฝนตกประมาณ 11,873 มิลลิลิตรต่อปี ฤดูมรสุมกินเวลาเกิน 6 เดือน ดังนั้นหากวางแผนจะไปเที่ยวอินเดียก็อย่าลืมเตรียมร่มไปด้วยนะคะ